Ultimate Winner แล้วกันนะครับลุ้นเฟอร์นันโดตอเรสทำไมไม่รู้ อ๋อ ถ้าเกิดกด Legend ก็จะได้รับตั๋วสองเท่า นี่ มันก็ต้องสองเท่า เพราะว่ามึงก็คิดตังกูไปสองเท่า มันก็ต้องให้สองเท่าดิ ถ้าให้ สองจุดห้า เท่าถึงจะแฟร์โถอ่ะ งั้นก็แลกเลยครับ
อ๋อมันกดเลยครับมันไม่ต้องแลก
เฮ้ย เดี๋ยวมันไหลดิถ้างั้นน่ะ
มันไม่ไหลหรอกเราอั้นอยู่แล้วเรามีวินัย
เอาแค่เอาแค่เต็มตรงนี้นะ ก็คือ สองหมื่น นะ นี่ สองหมื่น บาทนะ เอานะ ช่วยกันดูนะ ไป ไม่ต้องเตือน ยิ่งโตยิ่งไม่ฟัง ยิ่งโตยิ่งดื้อ มาดิ ขอติดชาร์จหน่อย เออสามแปดตัวเว้ย
สามสิบแปดตั๋ว กดอีกสิบครั้งติดชาร์จ
ขอติดชาร์จหน่อย ขอติดชาร์จหน่อย สามสิบห้าตัวเฮ้ยมีมีสิทธิ์ติดชาร์จนะ
สามสิบห้าตั๋วเนี่ย
เป็นเล่นไป
ใครเป็นเอ่อเจ้าของ ไอ ดี อันดับหนึ่งก็โทษด้วยนะครับถ้ามันเกินนี่
นี่สามสิบแปดตัวนะ
สรุปติดติดอันดับสี่
ไม่เป็นไรผมเติมสู้นะ คนนี้ก็เติมประมาณนี้แหละสองหมื่นห้าประมาณเนี้ย
ไม่ใช่
ไม่เกินนั้นหรอก
เพราะทุกคนแค่อยากได้รางวัล
เฮ้ยสองร้อยยี่สิบสองแล้วนะ นี่นะ หมดไปแล้วประมาณหมื่นหนึ่งนะครับเนี่ย คราวนี้เราจะเขย่งกันไปตรงจบตรงนี้ให้ได้ เฮ้ย มีสิทธิ์นะเนี่ย อีกสองคลิกก็จะแซงนะ โคนโคโนก้าแล้วนะ เฮ้ยกดอะไรไปวะ โอ้ยมันมือลั่น โอ้ไปต่อไปต่อ อย่าไปอย่าไปหวั่นคราม ขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นขึ้นแล้วแน่นอนสามหกตั๋วมาแล้ว
ต้องที่หนึ่งเท่านั้นครับถึงได้ TM
อ๋อที่หนึ่งเท่านั้นเลยเหรอ
ตอนนี้กลับกลับตัวไม่ได้แล้วนะครับ
แล้วตรงเนี้ยอีกเท่าไหร่ก่อน
อ่ากดหนึ่งทีกันนิดหน่อย
ปึกแซงแล้วนี่ผมแซงแล้วแซงเลยแซงขึ้นไปเลยพี่เอาที่หนึ่งของวันไปเลยครับ
สาม
มันต้องเท่าไหร่อ่ะผมไม่ชัวร์ไงแต่ว่า
เวลายังเหลือเยอะไงคือผมว่าเขาอ่ะ
เออไม่ใช่ขึ้นที่หนึ่งแล้วสักพักแม่งมากดเป็นห้าหกร้อยตั๋วอะไรอย่างงี้ช็อกงั้นนะ
เขา ใช่
เนี่ยตอนนี้ผมสามหกแปดผมกดอีกทีนึงอ่ะผมก็ขึ้นแซงแล้ว
ซึ่งพอเขารู้ว่าคุณแซงเขาก็เติมเพิ่ม
เขาก็จะมา
บอกเลยนะครับในการแข่งขันครั้งนี้นะครับทุกคนแพ้นะครับการีน่าชนะนะครับ
โอเคไม่เป็นไรเราเอารับรางวัลนี้มาเออเดี๋ยวค่อยมาเข้ามาดูโอเคตรงนี้เราต้องปั่นนี่ใช่ไหมครับ
สิบนาทีสุดท้ายท้ายสุดท้ายเดี๋ยวค่อยมานั่งคิดกัน ตรงนี้ครับกดหนึ่งครั้งใช่ไหมก็จะสุ่มรางวัลจากตรงนี้ใช่ป่ะถ้ากดสิบสองครั้งคือเอารางวัลในตรงนี้ทั้งหมดเลย
อื
โป๊ะได้ได้รางวัลทั้งหมดในกองนี้คือบางคนก็มองว่าเฮ้ยถ้ามันมีแบบพวกบวกแปดเยอะๆอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าใบแล้วมีไอคอนหนึ่งใบอาจจะเฮ้ยเออโอเคกดเลยก็กดสิบสองใบไปเลย
ม อ๋อซึ่งจริงๆตรงเนี้ยก็ไม่แย่นะ
ก็จะมีปุ่มเปลี่ยนรางวัลฟรีก็แบบลองเปลี่ยนดู
อันนี้เอาก่อนแล้วกัน อันนี้ก็รับมาเลย
ทีนี้รางวัลน่าจะเปลี่ยนอ่ะเนี่ยมันจะมีเป็นการแตกให้แล้วหนึ่งอันเฮ้ย
อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ดี
ขวาบนน่าจะเป็น สองหมื่น เอ็มเออ
B
สองหมื่น เอ็มใช่
เฮ้ยก็ไม่แย่นี่
อันนี้แล้วแต่ ตังคนอื่นผมไม่เชียร์ดีกว่าเขิน
เฮ้ยเชียร์ได้หนึ่งโอ้ยนี่ไงเอ้ยดีอะเนี่ยจริงเปลี่ยนแล้วกันอันนี้เออ
หนึ่งสองสามสี่ อ่ะสมมติอ่ะลองเปลี่ยนสมมติลองเปลี่ยนอันนึงเล่นๆ
เปลี่ยนทีนึง อ่าดีขึ้นหูหนึ่งสองสามสี่ก็ดีนะเอามา
หนึ่งสองสามสี่ห้า ซึ่งถ้าจะเปลี่ยนรางวัลอีกนะครับจะต้องเสียเงินอีกสิบบาทนะครับ
โอ้ เยอะยุ่มหยิมกับกูจริง
อ่าน
อันนี้แย่มากเลย
แล้วถ้าเรากดหนึ่งครั้งเป็นไงครับมันจะเปลี่ยนหมดไหมฮะ
อ่าลองให้ก็ได้ครับ
ไม่เปลี่ยนครับไอ้สัสเท่ากัน
ถ้าถ้าอย่างเงี้ยควรเปลี่ยนนะเพราะว่าแบบหมายถึงว่ามันไม่ได้ค่อยดีอะเสียสิบบาทอ่ะยอมเสียสิบบาทอ่ะ
เอาเอาลองลองเปลี่ยนสิบบาทสิบบาท
มึงเปลี่ยนอะไรมาเปลี่ยนแย่กว่าเดิมอีกโอ้อารับมาเหอะทั้งนั้นนะ โอเคโอ้ยทองนี้มีประเด็นนะเนี่ย
โอ้ยสามถึงเดี๋ยวเดี๋ยวสามถึงแปดใจเย็น
เออวะเปลี่ยนแล้วไม่ได้อะไรเนี่ยกดเปลี่ยนปุ๊บอะไรเปลี่ยนอ๋อโอเค อ่า
ตรงกลางเปลี่ยนนะเอา
อ่าทางนี้เปลี่ยนอ่าเอาอย่างนี้ตามนี้โอเคเหลือหกตัวเดี๋ยวว่ากันไปรับไอเทมไปเปิดหาแบบความร่ำรวยมั่งคั่งตรงนี้ก่อนโอเคครับเดี๋ยวเราเคลียร์เรื่องเงิน บี พี กันก่อนอันนี้เติมไป สองหมื่น ถ้วนเลยนะเงินนี่จากประมาณล้านห้าแปดอ่ะล้านตีเป็นล้านหกแล้วกัน
ประมาณนี้ก่อนครับ
เยอะเลยแหละผมว่าเงินน่าจะได้เพียบเลยแหละ จากเมื่อกี้
หนึ่งสี่เจ็ด
โอเคเรียบร้อยครับเงินเนี่ยเยอะมากเลยนะ ได้มาประมาณหกแสนห้านะพี่
เออ
เยอะมากเลยนะ
ถ้าเปิดกิจกรรมหลักสองหมื่นก็ควรได้ประมาณสามแสน
ใช่
สี่แสนก็คือเยอะแล้วอะนี่
มาคราวนี้เราจะไปที่ใบที่เป็นประเด็นนะครับไปเลยอาร์เจนตินา
เฮ้ยลังเลว่ะ ไปเลยสีเสาเตเวส
เฮ้ยเทเวศไม่ใช่อาร์เจนตินามา มา ฟึบโอ้โห
ไฟเล็ก
บาลักบาโลเตลลี่
<laughs> บันเหมือนกัน
มีบัฟไหมฮะอันนี้
คอฟโลอันนี้
เอ่อใบลุ้นยากๆก่อนแล้วนะครับสี่ใบครับอ่า
คนจะรวยสามถึงแปดมันก็รวย
แต่ปีไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ยังน่าจะมีปะปนบ้าง เช่นคนนี้ฮะเจอราร์ดโมเรโนไป
<laughs> เชลาร์ดโมเรโน
โอ้คิมเปมเบ้
คิมเปมเป
เข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยเออบวกแปดบวกแปด ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว แอล เอ็น
เฮ้ย แอล เอ็น
เฮ้ย
เยอรมัน ซี เอ็ม
ใครอะ
อ่ะชวายไทเกอร์
ชวายเหรอแปด
ชวายนี่
เจ็ด
ไอ้เหี้ย
เย้ แม่
นี่ไงบัตรกันบัตรกันแตกบัตรตีซ้ำของคุณได้ใช้แล้วเนี่ยมีคนถามว่าถ้ามีพี่ว่านในเกมแบบพี่โอ๊ตเนี่ยพี่ว่านจะเล่นตำแหน่งไหน
มา รอยคีนนี่ครับกลางนี่ครับใช่ครับ
<laughs> โอเคครับ คือตรงกลางก็คือตรงกลางไงแต่บอกว่ารอยคีมันดูแบบ ห้าวหาญอะ
ครับขอไม่ต้องวิ่งเร็วไม่ต้องอะไรครับขอแบบ ได้รับไปอะไรนะแบบ
ไปเตือนเหรอ
รุนแรงอ่ะ
<laughs> ต้องมีแบบเออเขาเรียกว่าพลังแฝงเป็นรูปตาหมีอ่ะ
ชอบมีปัญหาอะไร เออเออเออ
แต่ชอบเถียงกรรมการ
ชอบเถียงกรรมการเอออย่าได้อย่างนั้นนะ ตัวแบบตัวเกเรอ่ะถ้าถ้าจะทำผมก็อย่างนั้นนะครับ
ใช่
ไอคอนนะครับทฤษฎีที่ผมศึกษามาแล้วนะครับควรจะเปิดแบบผู้ใหญ่เท่านั้นต้องเปิดพร้อมกันให้มันได้ใบดีที่สุดใบเดียวใช่ครับแต่นี่อาจจะเป็นกุลิตที่ผมตามหาอยู่ได้
ไงบ้างครับ
พอเราเปิดถึงห้าใบไฟลุกเลยครับ
มาดิ มาดิ
โอ้โหเรียบร้อยครับ คาร์ลอส
คาร์ลอสอัลเบโตปากิซุงวีดิต
อัลเบโตครับโหหนักมากเลยนะหนักทั้งหนักทั้งหมดเลยนะเนี่ยโอเคครับไม่เป็นไรครับเพื่อปลายทางที่ดีเราต้องยอมสละอะไรบางอย่างแบบนี้ อ่ะต่อไปครับอันนี้หกถึงแปดลุ้นได้ ยี่สิบสองฮีโร่มันยังมีอีกเหรอวะ
คอมมอรินเตสไง บี ที บี
เฮ้ย
อือหือหมอยแซนเดอร์
ฟินแลนด์เลยเหรอ ฟินแลนด์เลยเหรอวะ
มอยแซนเดอร์
มอยเซนเดอร์หมื่นถ้วนโอ้โหราคาดีมากนะครับ ราคาอะไหล่ดีมาก
ใช่ครับ
เราจะไปกันที่ บี ที บี อีกนะครับ ยังมีอยู่ จำกัดวงปีเข้ามานิดนึง ก็รวยได้นะครับ ใบนี้ถ้า
ซี อาร์เซเว่น
นี่ครับ วาคลิกนะ
ใครไม่ขิก
วาคลิกนะเรียบร้อยครับ ไป โอ้ นี่ฮะ
โอ้ย
ห้าถึงแปดแล้วก็ได้ห้ามาสองใบครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราต้องใจต้องนิ่งเพื่อปลายทางที่ดีที่สุดอันนี้แปด
ยังไม่ถึงปลายทางอีกแล้วครับ <laughs> เหนื่อยเหลือเกิน
เอมันใกล้ถึงประเด็นแล้วนะครับ ตอนนี้มันมา อันนี้เป็นสามใบประเด็นอันเนี้ย มีอะไรอีกไหมอ่านี่ บี ที บี สองชิ้น ออลิสครับ ฟึบ ใครครับ เอ็นคุณครูครับ เหลือสองใบท้าย อันนี้น่าเป็นใบความหวังจริงๆแล้ว จะมีไฮไลท์หรือไม่ขึ้นอยู่กับสองใบนี้ เราจะเริ่มที่หนึ่งร้อยสอง และนี่คือความรวยครับ อันนี้รวยได้เลยนะ ใบนี้รวยได้เลยนะ แต่ผมอยากได้ปีมาดริดเท่ๆ สักตัวหนึ่ง ไปเข้าไปเลย
ถ้ามาดริดผมขอ
มาดริดขาวๆโอ้ไม่ใช่
ขาวขาวไม่ขาวยิบแล้ว
เบลเยียม
เบลเยียม โก
ขับบรูช
คับบูธ อ่ามิโอเล่
มินโยเล่สองแสนสามครับ
ลิเวอร์พูลน่าจะชอบกัน
ใบท้ายนะครับ ใบท้ายละ
ใบเดียวฟื้นทุกอย่าง
เออ ถ้ามัน ถ้ามันจบตรงนี้ได้ มันฟื้นมันก็จบ เนี่ย นี่คือไฮไลท์ เอา
คารีม
เอา เอ็น ก็ได้นะ จริงๆผมชอบ แอล เอ็น นะ ที่สองยูครับ
ยู ซี แอล
เฮ้ย
อาเจนซี
เฮ้ย
เอฟ คูเลียนอวาเลส คูเลียนอวาเลส
อาวาเลส
แพงแพง
โอ้โห เฮ้ย เท่นะเนี่ย
ซิตี้ต้องมี
ใบเดียวเปลี่ยนทุกอย่างเอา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 
ยินดีด้วยครับ นี่น้องพอพิมพ์มาแล้วนะครับคนหากันเยอะนะครับ
เอาเฮ้ย นี่ไง ผมบอกแล้วเวลาอยู่กับพี่แนทเนี่ย มันจะมีไฮไลท์ ตอนนี้คือด้วยความที่จริงๆ
<laughs>
มันไม่ได้อะไรเว้ย มาตรฐานพวกเราอ่ะ ดันเสือกไปยกขึ้นไปเองว่ามันต้องล้านล้านอ่ะ
มันไม่ใช่มาตรฐานเราหรอกมาตรฐานคนดู
อ๋อเหรอ